เที่ยวเมืองสวรรค์ครั้งที่สิบแปดชมปราสาทปัจจิมมังคลาวิหารฟังการบรรยายธรรมจากสมเด็จพระชนนีเจ้าแห่งสระทิพย์วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม พระอรหันต์จี้กงเสด็จลงประทับทรงกล่าวเป็นก่อนว่า คลื่นมนุษย์หลั่งไหล ชวนกันไปอยู่นรก ไม่รู้จักกับวกสร้างกุศลจิตขัดเกลา เที่ยวหาพระภายนอกเหมือนถูกหลอกให้จับเงา อรหันต์ภายในตัวเราควรเทิดทูนบูชาไว้ มนุษย์มักไม่พอใจในสภาพของตนเองแม้ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงจิตใจและความประพฤติของตนเองได้แต่โทษนั่นโทษนี่จึงทำให้สภาพยิ่งเลวร้ายลงไปเรื่อยๆในที่สุดก็ไม่ประสบผลสำเร็จอะไรเลยคนที่ปฏิบัติธรรมล้วนคิดที่จะล่องลอยขึ้นสู่แดนสุขาวดีตามอุดมการณ์ของตนเองแต่หากไม่รู้จักคอยบำรุงเลี้ยงต้นกัลปพฤกษ์ของตนเองให้ดีๆได้แต่เที่ยวออกเสาะแสวงหาความสำเร็จของผู้อื่นไปแสวงหาพุทธภายนอกจึงคล้ายกับออกไปจับนกพิราบพอยื่นมือออกไปนกก็บินไปเสียก่อน ยิ่งไล่ตามกระชั้นชิดมันยิ่งบินสูงขึ้นไปเรื่อยๆหากสามารถหันกลับส่องแสงในทางกลับกันยื่นมือเข้าไปจับนกในกรงหรือว่านกอยู่ในบ้านเชื่อแน่ว่าก็จะง่ายเหมือนพลิกฝ่ามือดังนั้นข้าหวังว่าชาวโลกควรจะสำรวจตรวจดูควรที่จะบำรุงเลี้ยงสงบจิตของตนเองเมื่อได้เวลาเก็บเกี่ยวก็จะได้ประทานอย่างอร็ดอร่อยไม่ใช่หรือ นอกจากนี้แล้วยังสามารถขยายส่วนที่เหลือจะได้เงินอีกก้อนด้วยเพราะฉะนั้นมวลชนอย่าได้ดูหมิ่นตนเองหากยังวิ่งออกไปหาภายนอกก็จะเหนื่อยอ่อนเพลียเสียพลังงานไปเปล่าๆแล้วจะสามารถทำงานอย่างอื่นได้หรือวันนี้ข้าจะนำพาหยางเซิงไปเที่ยวเมืองสวรรค์แดนศักดิ์สิทธิ์จงเตรียมตัวขึ้นดอกบัวเถิด
กระผมนั่งเรียบร้อยแล้ว ขอเชิญท่านอาจารย์ออกเดินทางได้
พาศิษย์ชาญฉลาดเที่ยวชมแดนสวรรค์ศักดิ์สิทธิ์ในจิตของจี้กงอยากจะพามวลชนขึ้นมาเที่ยวพร้อมๆกันคิดแล้วสำราญจิตเป็นไฉนเจ้าศิษย์รักเรามาต่อกรสอนเตือนชาวโลกสักหนึ่งตอนดีไหม
ศิษย์มีความรู้น้อย ไม่สันทัดในโคลงกร สุ้มเสียงยิ่งแย่ใหญ่ เกรงว่าจะไม่สามารถต่อกรได้ คงจะปล่อยไก่แน่
ไม่ได้ฉันเนื้อสัตว์มากี่ชาติแล้วขอแต่ไม่ออกนอกลู่นอกทางกันก็พอแล้วยังไงเสียก็ไม่ใช่การแข่งขันคัดเลือกนักร้องหรอกแล้วจะไปห่วงอะไรกันนักหนาข้าจะเพิ่มกระแสจิตให้แก่เจ้าทำให้เจ้าคล่องแคล่วว่องไวขึ้นตามข้ามาเถอะ
ขอรับกระผมเชิญครับ เชิญอาจารย์สอนสั่ง
ภาพพจน์ปุถุชนทำใจเขว
อย่าหันเหตามอาจารย์ท่องเที่ยวทั่ว
ลมเย็นโชยจิตเปล่งแสงไม่มืดมัว
กลุ่มเมฆดำคลุมจันทร์แสนเยือกเย็น
ชีวิตคนไม่ยั่งยืนเหมือนความฝัน
จงเร่งกันเรียนธรรมฝึกบำเพ็ญ
วางมือละมีดอย่าทำดั่งหน้าเป็น
เคี่ยวเข็นจิตรักษากายให้สมบูรณ์
เทพพุทธขับแล่นยานนาวา
มีปัญญาและกุศลไว้เกื้อกูล
ต่อได้ดีนี่ใช้คำพูดง่ายๆแต่แฝงด้วยความหมายอันลึกซึ้งชาวโลกฟังแล้วต้องมีความซาบซึ้งกระจ่างแจ้งอ๋อเอาถึงที่หมายแล้วรีบลงจากดอกบัวเสีย
ทิวทัศน์ที่นี่แตกต่างจากที่ก่อนๆที่เคยเที่ยวผ่านมาแล้ว ทุกแห่งเต็มไปด้วยแสงทองเหมือนกับภูเขาวิเศษส่งความยิ้มแย้ม แสงแพรวพราวตระการตายังมีนกทองบินร่อนไปมาซึ่งเป็นการพบเห็นครั้งแรกในชีวิตน่าพิศวงยิ่งนัก มิทราบว่าเป็นสถานที่ใด
ที่นี่เป็นสถานที่มหาสัทธรรมใช้สำหรับโปรดมวลมนุษย์พื้นที่เป็นทองทั่วฟ้ามีนกทองบินล่อนนอกจากนี้แล้วยังมีต้นไม้ทองดอกไม้ทองและมีปลาทองที่ว่ายเล่นในสระทิพย์แปลกประหลาดหลากหลายละลานตาไปหมดที่นี่เป็นที่รวบรวมของวิญญาณธาตุและเป็นที่ประทับของสมเด็จแม่พระชนนีเจ้าแห่งสระทิพย์พระชนนีเจ้าประหนึ่งวิญญาณเดิมของมวลชนจึงมีพระนามอีกหนึ่งว่าพระปัจจิมมงคลเทพเจ้าเป็นตำแหน่งที่สูงส่งมากมีพระมหากรุณาธิคุณมหาศาลพวกเราเตรียมตัวเตรียมใจเข้าไปนมัสการกันเถอะ
ขอรับกระผมวันนี้สามารถมานมัสการวันนี้สามารถมานมัสการเยี่ยมท่านสมเด็จพระชนนีเจ้าได้รู้สึกเป็นโชคลาภยิ่งด้านหน้ามีปราสาทตั้งตระหง่านอยู่หลังหนึ่ง รัศมีทองเปล่งปลั่งด้านบนมีอักษรว่าวังสมเด็จพระชนนีสาทิพย์แสงระยิบระยับแสบตาหน้าวังมีเหล่านางฟ้าแต่งกายด้วยอาภรณ์แพรวพราวงามหรูเดินขวักไขว่ไปมาท่วงทีงดงามชดช้อย ได้ผงกศีรษะส่งยิ้มแสดงการต้อนรับพวกเรา
หยางเซิงรีบเข้าไปในวังนมัสการสมเด็จพระชนนีเจ้าเถิด
ขอรับกระผม ภายในวังเหนือพระที่นั่งสมเด็จพระชนนีที่มีพระพักตร์อ่อนละไมแฝงไว้ด้วยความเมตตาแต่พระเกศาขาวทรงประทับอยู่ซ้ายขวามีเทพธิดาคอยเฝ้าอยู่ข้างๆ กระผมศิษย์ผู้ด้อยปัญญาขอกราบนมัสการสมเด็จพระชนนีเจ้ากระผมได้รับโองการจากสวรรค์ให้แต่งหนังสือเที่ยวเมืองสวรรค์จึงติดตามอาจารย์ขึ้นมาอย่างไตรภพ มาฟังธรรมจากท่านผู้สำเร็จ วันนี้ได้รับวโรกาสจากสวรรค์ ได้มายังที่ประทับของสมเด็จพระชนนีเจ้า รู้สึกปลาบปลื้มจนน้ำตาไหล ขออวยพรให้พระองค์ท่าน ทรงพระเกษมสำราญยิ่งยิ่งเทิน มวลชนลุ่มหลงงมงาย ไม่สามารถกลับคืนถิ่นเดิม ทำให้ชนนีทรงห่วงใย รอคอยด้วยความหวัง พระชนเนตรหลั่งไหล กระผมได้รับเทวโองการศักดิ์สิทธิ์ ให้กอบกู้มวลมนุษย์ ภาระอันหนักหน่วงนี้ยังไม่บรรลุผล จิตใจหวั่นเกรงยิ่ง จึงกราบขอให้พระชนนีโปรดประทานแสงสว่างแห่งปัญญาให้ด้วย เพื่อสะดวกในการกอบกู้มวลชน ก่อนหน้านี้ได้ติดตามอาจารย์ให้แต่งหนังสือเที่ยวเมืองนรก มาบัดนี้ได้รับเทวโองการให้แต่งหนังสือเที่ยวเมืองสวรรค์อีก ได้รับโองการแล้วไม่กล้าเกียจคร้าน ผ่านอุปสรรคนานาประการ ทำให้จิตใจไม่ฟุ้งซ่าน จึงขอให้พระชนนีเจ้าช่วยปลดปล่อยความสัมพันธ์แห่งปุถุชนให้ด้วย เพื่อความหลุดพ้นจากโลกสามัญนนี้ จะได้บรรลุมหาสัจธรรมด้วยเถิดพระเจ้าข้า
เจริญพร ลูกหยางเซิง บากบันตากตำกล่าวได้ดีมาก เปิดเผยความลับของมหาสัจธรรม ไขความคลุมเครือของตำนานทั้งหลาย ทำหน้าที่สนองโองการศักดิ์สิทธิ์ มีจิตมุ่งมั่นผิดปุถุชน ได้รับความสำเร็จมาอย่างดีแล้ว มีการโปรดสรรพสัตว์ทั้งสามโลก ทั้งสวรรค์และคนต่างมีงานเต็มไปหมด หนังสือเที่ยวเมืองนรกได้เปิดเผยชีวิตยมโลก ส่วนหนังสือเที่ยวเมืองสวรรค์ เปิดเผยการกำเนิดของมนุษย์และโลก จะได้กอบกู้ผู้หลงทาง ทั้งเทวโลกและมนุษย์โลก ให้กว้างขวางยิ่งขึ้น คัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์สองเล่มนี้ จะโชติช่วงชั่วกาลนาน มนุษย์มีคุณค่ามากที่สุดในสามโลก ดังนั้น มนุษย์จะได้รับผลประโยชน์มากที่สุด เมื่อมีธรรมก็ย่อมมีอธรรมขึ้น เป็นธรรมชาติตั้งแต่โบราณมา ขอให้ลูกหยางฝันฝ่าอุปสรรคไปให้ได้ เมื่อแต่งหนังสือเที่ยวเมืองสวรรค์ ให้สำเร็จลุล่วง คุณงามความดีอันใหญ่ยิ่งมหาศาลนี้ จะถูกจารึกไปชั่วกาลนาน ไม่เพียงแต่เท่านั้น บรรพบุรุษยังได้รับอานิสงส์จากการนี้ ได้ขึ้นสู่สวรรค์ด้วย มนุษย์ทั้งหลาย อันกำเนิดจากวิญญาณเดิมทั้ง เก้าสิบหก ดวงนี้ จะได้อาศัยคัมภีร์นี้ เป็นแนวทางปฏิบัติธรรม เมื่อถึงขั้นนี้แล้ว ภาระของเจ้าก็จะสำเร็จลงไปตอนหนึ่ง จิตแม่สัมพันธ์ห่วงใยถึงลูก ยอมรู้ความทุกข์ของลูกดี จึงประทานแสงจิตเพื่อเพิ่มพลังธรรมของเจ้า ขอให้วิญญาณเจ้าจงตื่นและเข้มแข็งขึ้น เพื่อให้ผู้กันศักดิ์สิทธิ์ของเจ้า แวววาวส่องไปทั่วโลก เพื่อชักจูงมวลชนให้มากๆ ให้ตื่นจากความฝัน จะได้ละกิเลสจากโลก เพื่อชำระให้สะอาด เปลี่ยนแปลงหน้าตา แล้วจูงมือกันเข้าสู่กระแสธรรม เมื่อเป็นดังนี้แล้ว จึงเหมาะสมกับการเป็นอาจารย์ของทั้งคนและเทวดา จารึกชื่อไว้ตลอดกาลนาน จะไม่เป็นการดีกว่าหรือ
กราบขอบพระคุณที่พระชนนีเจ้าเพิ่มแสงแห่งจิตให้ วรพจน์มีพลังสะกดจิตของลูกทำให้ดวงตาปลอดโปร่งกระปี้กระเป๋าขอความเมตตาจิตของพระชนนีเจ้าที่คอยปกปักรักษาลูกและขอน้อมรับคำสั่งสอนของท่านไว้ ตั้งมั่นต่อไป ขอพระชนนีเจ้าโปรดวางพระทัยเถิด
เส้นด้ายในมือแม่ที่เมตตา เมื่อลูกยาจะจากแม่ไปแดนไกล แม่คว้าเข็มสนเส้นด้ายเย็บเร็วไว เสื้อที่ใส่บนกายลูกแม่รีบทำ เพราะรู้ว่าหากเสร็จช้าเจ้าออกสาย แม่ใจหายรอคอยกลับจนจวบคำ ใครเขาว่าจิตของลูกยอดใจดำ เจ้าจงจำพระคุณแม่เหนือลำพัน ลูกทั้งเก้าสิบหกคน หรือวิญญาณเดิมเก้าสิบหกดวง บัดนี้กลายเป็นผู้พเนจรไปแล้ว เสื้อเทวะที่สวมใส่ก็อันตรธานหายไปเสียแล้ว ล้วนแปรเปลี่ยนมาเป็นเสื้อธรรมดา มีสีสันต่างๆกัน ขณะที่ลูกจากไปณเขาสามลูก แม่นี้มีจิตเหมือนเข็มเย็บเสื้อ พูดซ้ำแล้วซ้ำอีก ก็เพราะว่าเมื่อลูกลงไปเกิดในโลกมนุษย์แล้ว จะลืมดินแดนบริสุทธิ์ที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งแดนสวรรค์เสีย จมปักอยู่กับกลิ่นไอสีสันแห่งโลก เป็นนานจนไม่รู้จักกลับไปแดนแดนนิพพาน อันไร้ที่สิ้นสุด ยังหวังว่าในมือของลูกๆจะกุมเส้นด้ายทองที่แม่หย่อนให้ไว้ไต่ขึ้นสู่ยานเมตตา ได้กลับมายังข้างกายแม่อีกครั้งหนึ่ง ดังนี้แล้วจึงนับได้ว่าได้ตอบแทนพระคุณแม่บ้าง มิฉะนั้นจะกลายเป็นลูกเนรคุณไปเสีย เข้าใจไหม คำพูดที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความเมตตาเหล่านี้ สะเทือนจิตจนน้ำตาคลอ ชาวโลกจะไม่รู้สึกสะเทือนใจบ้างหรือ
ปัจจุบันนี้ มีผู้กราบไหว้ท่านมากมาย ทั้งยังมีศาลเจ้าสร้างไว้มากเช่นกันชาวโลกหากได้คืนสู่เหย้าไปหาแม่เป็นปรากฏการณ์ที่ดีทีเดียวเชื่อว่าต้องเป็นนิมิตหมายที่ดีที่โลกจะมีสันติสุขดังก่อนหวังว่าพระชนนีเจ้า จะประทานความเมตตาได้บรรยายถึงวิธีการบำเพ็ญธรรมกระผมใคร่ขอทราบในรายละเอียดด้วย
ข้าเป็นประธานแห่งทิศตะวันตก มีชื่ออีกอย่างหนึ่งว่า ปัจจิมมงคลเทพเจ้า มีคนพูดว่า ปัจจุบันเป็นโลกของอำนาจเงิน โดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวตะวันตก ไหว้พระเจ้าเงินตา ปัจจุบันตะวันตกกำลังชะตาขึ้น ราคาทองคำสูงขึ้น ค่าตัวจึงสูงขึ้นเป็นร้อยเท่า ซึ่งเหมาะกับโอกาสโปรดกู้วิญญาณเดิมอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นนามของข้าจึงโด่งดังทั่วลา วงจรแห่งสวรรค์ ทิศตะวันตกกำลังประสบโชค เพราะฉะนั้นมหาสัทธรรมจึงจุติสู่โลก เพื่อโปรดผู้มีวาสนา โดยนับถือพระชนนีเดียวกัน ดังพระจอมราชัน ทั่วโลกจึงเกิดสันติสุข ความหมายของสวรรค์ลึกซึ้ง ขอให้ชาวโลกจงเข้าใจไว้ด้วย
พระชนนีเจ้าทรงเมตตา โปรดชี้แนะให้ละเอียดด้วยเถิด
ทองคำเป็นเจ้าแห่งของมีค่า ดังนั้นชาวโลกจึงเห็นทองคำเป็นแก้ววิเศษ เหมาะที่จะแสดงถึงตำแหน่งอันสูงส่งของข้าแล้ว ชาวจีนเรียกพระชนนีเจ้าว่า เจ้าแม่ทองคำ แล้วทำไมจึงถูกยกย่องว่าเป็นพระชนนีล่ะ เพราะทองคำเป็นของมีค่า ไม่กลัวไฟ ตกน้ำไม่ไหล ไม่กลัวถูกฝังดิน ถูกไม้ทับเป็นเจ้าแห่งทิศทั้งห้า วิญญาณแห่งห้าอาวุโส ทำลายอย่างไรก็ไม่สูญสลาย ดังนั้นกายพุทธะจึงถูกยกย่องเป็นกายทองคำ สำหรับเต๋านั้นเรียกถาดทองคำ หรือกิมตัง ทองอยู่ในตำแหน่งสูงศักดิ์ หมุนเวียนแลกเปลี่ยนไม่ติดขัด เป็นที่ต้องการของทุกๆฝ่าย แม่ทองคำสามารถให้กำเนิดลูกทองคำ ดังมารดาพุทธะให้กำเนิดบุตรพุทธะ เป็นเจ้าแห่งสรรพวิญญาณ จึงนับถือว่าเป็นพระชนนี เป็นวิญญาณแห่งสรรพสัตว์ เป็นแสงทองหนึ่งกลุ่ม ดังนั้นวิญญาณเดิมจึงนับถือทองคำเป็นพระชนนี หมายความคือวิญญาณเหมือนทองคำที่ไม่สูญสลาย หวังว่าชาวโลกคงจะเข้าใจ
พระชนนีแปลเปลี่ยนวิญญาณเดิม บุญคุณหาที่เปรียบไม่ได้ กรุณาเล่าถึงความเป็นมาของพระชนนีเจ้า เพื่อชาวโลกจะได้เรียนรู้เป็นแบบอย่าง เพื่อที่จะกลับสู่อ้อมกอดของท่านได้ง่าย
จากเอกธาตุในบุพการ แปรเปลี่ยนเป็นบุพวิสุทธิ์และพระจอมราณี เพราะฉะนั้นเดิมข้าคือวิญญาณแห่งเอกธาตุ ไตรวิสุทธิ์แปรเปลี่ยนหาธาตุให้กำเนิดมนุษย์ ข้านับว่าเป็นธาตุอันแรกในบรรดาหาธาตุ ธาตุทอง พระชนนีรับภาระให้กำเนิดวิญญาณดังเดิม ดังนั้นภาระที่หนักมาก ดังที่พระบุพวิสุทธิเทพได้อธิบายให้ทราบโดยละเอียดมาแล้ว ในครั้งที่สี่ ดังนั้นข้าจะไม่กล่าวอีก ข้าได้โอกาสโปรดช่วยมวลมนุษย์ และในโลกนี้กำลังเข้าสู่ยุคโลกสีทอง แล้วโลหะทั้งห้าชนิดก็ติดตามมวลมนุษยชาติอยู่ อย่างเช่น เส้นเหล็ก บ้านเหล็ก เตียงโลหะ รถยนต์ เครื่องจักร เครื่องบิน โทรทัศน์ แว่นตา นาฬิกา สร้อยคอ แหวน เป็นต้น การกำเนิดชีวิตได้พัฒนาการจากการใช้ไม้ถึงใช้โลหะ แสดงให้เห็นว่าทองคือของวิเศษที่ติดตัวมนุษย์ มารดาเป็นสิ่งเทิดทูนของมนุษย์ ทุกคนต่างพอใจในถาดทอง แต่จิตคนกำลังเปลี่ยนมาเป็นเห็นแก่ตัว ที่เรียกว่าความเป็นอยู่สุรุ่ยสุร่าย ที่เรียกว่าเมากระดาษหลงในทอง แต่เพื่อการปลดวิญญาณเดิม จึงจำต้องแผ่ธาตุทองปกคลุม แปรเปลี่ยนมวลมนุษย์ หนึ่ง ทิศตะวันตกเป็นธาตุทอง ในคุณธรรมแห่งสวรรค์ก็คือเรือน ในสีทั้งห้าได้แก่สีขาว ในฤดูกาลคือฤดูใบไม้ร่วง ในโลกมนุษย์ก็คือพระจักรพรรดิขาว นามว่าแออู ในคุณธรรมห้าแห่งสังคมก็คือซื่อสัตย์ ในกายมนุษย์คือปอดและผิวหนัง ในศีลห้าก็คือห้ามลักทรัพย์ สอง ที่กล่าวมาแล้ว จะทราบถึงเหตุที่แยกกระจายของถาดทองคือ สองจุดหนึ่ง ทองหรือว่าโลหะ ในสมัยโบราณใช้ไม้และดินสร้างบ้าน กับเครื่องใช้ปัจจุบันแปรเปลี่ยนเป็นเหล็กเส้น เหล็กแผ่น และเครื่องโลหะต่างๆ ดังนั้นมีดดาบ มีดหิน ถูกถอดทิ้งไป สมัยนี้พอขยับมีดก็จะเห็นเลือดทันที อาวุธปืนมีอำนาจในการฆ่า เป็นหมื่นเท่าของสมัยโบราณ วิทยาศาสตร์ก้าวหน้า การเสพสุขจากวัตถุในปัจจุบันก็ถึงขั้นสูงสุด การแพทย์ก้าวหน้า ก็ช่วยยืดอายุมนุษย์ให้ยืนยาว โรคภัยไข้เจ็บ และการตายก่อนวัยลดน้อยลง แต่กลับได้รับอันตรายจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ไม่น้อย เพิ่มจำนวนอุบัติเหตุฉุกเฉินมากขึ้น จึงพอจะเห็นได้ว่า ความเป็นความตายดูผิวเผิน คล้ายกับขึ้นอยู่กับมนุษย์เอง แต่ความเป็นจริงแล้วขึ้นอยู่กับสวรรค์ อุบัติเหตุที่เกิดขึ้น มักถูกกระแทกด้วยเครื่องยนต์ หรือถูกล้อทับ ล้วนตายภายใต้อำนาจของโลหะ อย่างเช่น ที่ตายหาจากกระสุนปืนในสงคราม ทุกปีจำนวนไม่น้อย และที่ตายจากคมมีดก็มีให้เห็นเป็นประจำ ดังนั้นแม้ทองจะมีค่า เมื่อวัตถุเจริญถึงขีดสุดแล้ว จะมีค่ากลับกัน ทำความเสียหายให้อย่างแสนสาหัส มนุษย์มักใส่สร้อย แหวน และนาฬิกา แม้ว่าของเหล่านี้มีค่าสูง แต่ก็ดูเย็นชา ต่อญาติมิตรกลับเมินเฉย คล้ายฤดูใบไม้ร่วงที่ดูเดียวดาย พวกที่เห็นแก่ประโยชน์อย่างเดียว ควรสำนึกรู้ตัวได้แล้ว ขอให้ชาวโลกที่บูชา ลูกทองคำ จงกราบไหว้แม่ทองคำด้วย จงเป็นลูกกตัญญูที่รู้จักพระคุณของผู้ให้กำเนิดแก่ตนด้วย แม่มีคำร้องอยู่บทหนึ่งว่า ขอให้ลูกน้อยของข้า จงรีบตื่นขึ้นเถิด ภูผาทองคำเคยกลืนกินผู้เก่งกา มานับครั้งไม่ถ้วนแล้ว ขอให้ลูกน้อยของข้าจงรีบตื่นขึ้นเถิด ต้นหญ้าบนกองดินดีแต่กวัดแกว่งใต้ลมเท่านั้นเอง ขอให้ลูกน้อยของข้าจงรีบตื่นขึ้นเถิด ในท้องทะเลทุกข์ระลอกคลื่นสูงชัน ไม่พบแม้แต่เงาผู้คน ขอให้ลูกน้อยของข้าจงตื่นขึ้นเถิด สุดแสนจะเศร้า เมื่อลูกสำนึกจะกตัญญู แต่พ่อแม่ก็จากไปเสียแล้ว ขอให้ลูกน้อยของข้าจงตื่นขึ้นเถิด พระชนนีเจ้าคิดถึงวิญญาณเดิมที่สุด จะซื่อสัตย์กตัญญู ขอให้ลูกน้อยของข้าจงตื่นขึ้นเถิด จงเข้าสู่ธรณีธรรม เพื่อแสวงหาสัจธรรม จงมุมานะเพียรฝึกฝน ขอให้ลูกน้อยของข้าจงตื่นขึ้นเถิด ใฝ่ใจในเมตตาธรรม โปรดช่วยชาวโลก ให้เจริญธรรมที่แท้จริง สองจุดสอง มีด ผู้ลื่น คล่องสะดวก สะดวกสบาย ความคมใช้ในการตัดเกี่ยวต้นข้าว ดังนั้นจึงถือว่า มีดที่คมก็เหมือนกับมีดที่ฆ่าคน ผลประโยชน์คือทรัพย์สมบัติ ผู้คนทุกวันนี้จึงเห็นแก่ประโยชน์มาก ถือเงินทองเป็นชีวิต การแข่งแย่งของมนุษย์ ล้วนเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตน ผู้ที่แสวงหาประโยชน์จากการหลบเลี่ยงกฎหมาย ต้องได้รับความโกรธแค้น เพราะฉะนั้นพอได้รับผลประโยชน์ ภัยพิบัติก็อยู่ไม่ไกล คำพังเพยว่า คนตายเพราะเงิน นกตายเพราะกิน คนเที่ยวเสาะแสวงหาทรัพย์สมบัติ ในที่สุดก็ถูกคมมีด หรือว่าความร่ำรวย ปิดชีพทิ้ง ดังนั้นความร่ำรวยและอันตรายจึงเป็นของคู่กัน ดังนั้นขอให้ชาวโลกเห็นแก่เงินทองให้น้อยลง อันตรายก็จะลดลง จงอย่าคดโกงหลอกล่อแย่งชิงกัน ที่มุ่งแต่ประโยชน์ฝ่ายเดียว เพื่อที่จะได้หลบเลี่ยงคมมีด ที่ไม่ปราณีที่จะก่อกรรมด้วย วัตถุต่างๆที่ใช้อย่างสะดวกสบาย อย่างหนังสือธรรมะแจกจ่าย ยิ่งสะดวกสบาย หรือผลประโยชน์ ผู้ที่ก่อกรรมทำเข็น ก็ก่ออันตรายได้ อย่างสบายเช่นเดียวกัน ดังนั้นผลประโยชน์และอันตรายจึงเกี่ยวข้องกันอย่างสนิทสนม จะใช้ในทางใด จึงอยู่ในควรพิจารณาของตนเอง ขอให้ชาวโลกจงใช้ในทางที่ถูกเถิด สองจุดสาม ฤดูใบไม้ร่วง สีขาว ปอด หรือผิวหนัง ดวงจันทร์ในฤดูใบไม้ผลินี้ แม้จะดูสดใส แต่ร่างกายกลับอ่อนแอหมดแรง ฤดูนี้หมายถึงฤดูเก็บเกี่ยว ต้นไม้ต่างก็สลัดใบให้ร่วงหล่น ไม่มีพลังในการคายออกซิเจน การหายใจของปอดในร่างกายของมนุษย์ ที่ต้องการออกซิเจนก็ลดน้อยลงไป ปอดนั้นเปรียบเสมือนใบไม้ เมื่อใบไม้ร่วงหล่นลงดิน ภายนอกก็คงเหลือแต่ความซีดเซียว ร่างกายจึงอ่อนแอไม่เลียว ร่างกายจึงอ่อนแอไม่แข็งแรง เพราะฉะนั้นพอฤดูใบไม้ร่วงมาถึง มนุษย์จึงจำเป็นต้องนุ่งห่มให้หนาขึ้น เพื่อป้องกันร่างกาย ขณะนี้เป็นฤดูเก็บเกี่ยว ยุคแห่งสีขาว วิญญาณเดิมต่างกลับคืนสู่ภูผาวิญญาณแห่งทางทิศตะวันตก ด้วยเหตุนี้ มหาสัทธรรมในโลกจึงเผยแผ่อย่างกว้างขวาง หนังสือธรรมพิมพ์แจกทั่ว โดยเฉพาะในประเทศจีนยิ่งเอิกกระเลิก สำนักทรงเปิดสอนทั่วไป เหล่าเทพพุทธต่างลงมาจุติยังโลก ผู้ที่มีรากพระธรรมที่ยังไม่เสื่อมคลาย ต่างอุทิศตั้งจิตวิญญาณและวัตถุสิ่งของ ขึ้นเหนือล่องใต้ไปทุกแห่งหน เพื่อโปรดผู้มีวาสนา หวังว่าลูกของข้าจะมีจิตดังใบไม้ร่วงขาวสะอาด ไม่แปดเปื้อน ไม่ติดขัด ทุกๆคนต่างปฏิบัติธรรม เหมือนฤดูใบไม้ร่วง ที่เก็บเกี่ยวบริบูรณ์ สองจุดสี่ สัจจะหรือการไม่ลักขโมย ทิศตะวันตกเป็นถาดทอง ในคุณธรรมหาได้แก่ซื่อสัตย์ ในศีลหาได้แก่ลักขโมย ผู้ที่ชอบทอง เมื่อเห็นประโยชน์ก็จะลืมความซื่อสัตย์ หากเกิดความโลภก็จะเกิดการลักขโมย จึงถูกเรียกว่าไอ้ขโมย จึงเป็นผู้ที่ไม่มีความซื่อสัตย์ ไม่ว่าจะเป็นของเล็กๆน้อยๆก็ตาม ที่ไม่ใช่ของตนเองอย่าแตะต้อง เป็นอันขาด ไม่ฉะนั้นแล้วจะขัดต่อมติสวรรค์ นรกคอยท่าอยู่แล้ว และสวรรค์ก็ไม่มีทางให้เดินเสียด้วย ที่กล่าวมาแล้วข้างต้น เป็นปรากฏการณ์ของถาดทองแห่งปัจจิมมงคล ดินแดนทิศแห่งปัจจิมมงคล ขอให้ชาวโลก อย่าได้มีจิตอยากได้เงินทองอันจอมปลอมเลย เพราะเงินทองเหล่านั้น ยืมใช้เพียงไม่กี่สิบปีเท่านั้น จงมาบำเพ็ญตน บำเพ็ญจิตจะดีกว่า บำรุงเลี้ยงประดุจดังวัชรจิต เพื่อสะดวกในการกลับคืนสู่ดินแดน สงบสุขแห่งแดนทิศตะวันตก ย่างเข้าสู่แผ่นดินทองอันศักดิ์สิทธิ์ จะสมทบกับแสงจิตทองของเจ้า ที่เกิดเป็นภาพอันสดสวยงดงาม ดังนั้นภูมิปัญญาที่เจ้ามีอยู่นั้น จึงเป็นของแท้ ข้าจะพาเจ้าเยี่ยมชมแดนศักดิ์สิทธิ์ แห่งสทิพย์ของปัจจิมมงคลนี้
พระชนนีเจ้าส่งพระเมตตา ทำให้ท่านต้องเหน็ดเหนื่อยเที่ยวพร่ำสอน สรรพสัตว์รู้สึกซาบซึ้งยิ่งนัก มองเห็นเทพธิดาที่คอยปรนนิบัติยิ้มย่องผ่องใสไร้มลทิน ทำให้เกิดความสุขจนลืมตัว มิทราบว่าเป็นเพราะเหตุใด
พวกนางเป็นเทพธิดาที่ปราศจากกิเลส สะอาดหมดจด ต่างจากนางในโลกมนุษย์ พวกเธอบริสุทธิ์สูงส่ง ได้แผ่ธาตุบริสุทธิ์ปกคลุมเจ้าอยู่ แต่เจ้าจงอย่าฟุ้งซ่านเป็นอันขาด
มิกล้าขอรับ จะเรียนถามถึงวิธีปฏิบัติธรรมของพวกเธอบ้างจะได้ไหมครับ
แน่นอน ไม่มีปัญหา
ขอเรียนถามท่านเทพธิดาผู้นี้จะบอกเล่าให้ผมฟังได้ไหม ท่านปฏิบัติธรรมมาอย่างไร และใช้วิธีอะไรจึงสามารถรักษาความเยาว์วัยนี้ได้ เพราะว่าชาวโลกปัจจุบันนี้ ไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิง ต่างก็ต้องการรักษาความเยาว์วัย ไม่ให้แก่ชราหากท่านสามารถแย้มพรายเคล็ดลับสักนิด คิดว่าชาวโลกต้องขอบใจท่านไม่น้อยเลย
คิดถึงการปฏิบัติธรรมที่ผ่านมา ได้ผ่านอุปสรรคนานับประการ เนื่องจากตกอยู่ในความทุกข์ยากนี้เอง จึงสามารถรักษาความดีงามเหนือมนุษย์ได้อย่างดี สำเร็จผลอย่างวิเศษสุด ฉันกำพร้าพ่อแม่ตั้งแต่เยาว์วัย คุณอาชายเป็นผู้เลี้ยงดูตอนเด็กๆ พอเห็นวัดวาอาราม ก็รู้สึกเคารพนับถือเลื่อมใส และใฝ่ฝันถึงการบำเพ็ญธรรม ต่อมาได้เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ หุ่นจริง ตั้งใจเรียนธรรม ได้ผ่านการทดสอบของมารต่างๆ จิตยังมั่นคงไม่เสื่อมถอย ในที่สุดก็บรรลุมหาสัจธรรม และได้รับความเมตตาของพระชนนีเจ้า รับเป็นผู้คอยปฏิบัติรับใช้ในวังของท่าน เหตุที่เทพธิดามีหน้าตาที่สดสวยดูเยาว์วัย ไม่แก่ชรานั้น เป็นเพราะภายในจิตไม่มีความใคร่ ความทุกข์กังวล มีแต่ความบริสุทธิ์ขาวสะอาด ลืมกาลเวลา คือลืมแก่ ความไม่มีกังวล จึงไม่มีแก่ การลืมปี คือการลืมแก่ เหลือแต่ความบริสุทธิ์ของจิตใจ ใบหน้าก็จะสดสวยโดยปริยาย หากจิตใจอยู่ในสภาวะไม่สมดุล แม้จะใช้สบู่ ครีมไข่มุกล้างหน้า มีการบีบนวดแผนสูงแค่ไหน ก็ไม่สามารถรักษาความขาวสดอยู่ได้ วิธีการรักษาหน้าตาให้ดูเยาว์วัย ก็คือไม่ทุกข์กังวล กินผักให้มากๆ ส่องกระจกให้น้อยหน่อย เฝ้าดูจิตใจ หากชายหญิงในโลกสามารถเจริญตามเคล็ดลับอันนี้ได้ แม้จะไม่ใช้แป้งใช้ลิปสติก ก็ย่อมมีความผ่องใสในตนเอง จะไม่ภูมิใจหรอกหรือ เพราะเวลาดึกมากแล้ว วันหลังเราค่อยมากันใหม่ ขอกราบลาพระชนนีเจ้า และเหล่าเทพธิดาทุกๆองค์
กราบขอบพระคุณพระชนนีเจ้าที่เมตตาสั่งสอน รู้สึกเป็นพระคุณยิ่ง เพราะเวลาหมดลงแล้ว กระผมต้องตามอาจารย์กลับสำนัก ขอกราบนมัสการลาไปก่อน
เมื่อเป็นเช่นนี้ ข้าจะไม่ล้างไว้ วันหลังค่อยมากันใหม่
นั่งเรียบร้อยแล้ว ขอเชิญอาจารย์กลับสำนักเถอะขอรับ
ถึงสำนักเซี่ยเองตึงแล้ว หยางเซิงลงจากดอกบัว วิญญาณกลับเข้าสู่ร่างดังเดิม